สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Cosmic Read ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปสำรวจอุปนิสัยและหัวใจของลูกรักทั้ง สิบสอง ราศี อ้างอิงตามราศีเกิดของเขา ใครที่กำลังเลี้ยงลูก เลี้ยงหลาน หรือมีเด็กๆอยู่รอบตัว ลองฟังแล้ว คุณอาจเข้าใจธรรมชาติและนิสัยเฉพาะของเขาได้ดีขึ้นกว่าเดิม ราศีเกิดอาจฟังดูเป็นเรื่องกว้างๆ แต่จริงๆ แล้ว มันคือเงื่อนงำสำคัญที่จะบอกได้ว่า ลูกคุณมีนิสัยแบบไหน ชอบอะไร ถนัดเรื่องอะไร และคุณจะดูแลหรือส่งเสริมเขายังไง ให้เติบโตอย่างมีความสุขและเต็มศักยภาพ และขอบอกไว้ก่อนว่า สิ่งที่กำลังจะฟังต่อไปนี้ เป็นเพียงภาพรวมเบื้องต้น หรือลักษณะร่วมของเด็กแต่ละราศีเท่านั้น เพราะเด็กแต่ละคนยังมีดาวอื่น ๆ ในพื้นดวงที่แตกต่างกันออกไปอีก วันนี้เราจะค่อยๆ เปิดจักรวาลหัวใจของลูกคุณทีละราศี ฟังสบายๆ แล้วอย่าลืมหยิบไปปรับใช้กับเจ้าตัวเล็กที่บ้าน เพื่อให้ทุกวันเป็นวันพิเศษของทั้งคุณและเขานะครับ
มากันที่เด็กชาวราศีมีน ถ้าคุณมีลูกเกิดราศีมีน ขอให้คุณเตรียมหัวใจอ่อนโยนและพื้นที่อบอุ่นไว้ได้เลย เพราะคุณกำลังได้เพื่อนตัวน้อยที่อ่อนไหว อ่อนโยน และมีจินตนาการกว้างใหญ่ยิ่งกว่าทะเล ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำที่เต็มไปด้วยความเมตตา ความฝัน และหัวใจที่พร้อมจะมอบให้คนรอบข้างแบบไม่มีเงื่อนไข ลูกมีนมักเป็นเด็กน่ารัก ช่างเอาใจและขี้สงสาร ถ้าเห็นใครเศร้า เขาจะเดินไปกอด ไปปลอบ หรือถ้าเห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย จะรีบเข้าช่วยเหลือ เป็นเด็กที่มีหัวใจแห่งการเสียสละ และเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเกินอายุ นิสัยเด่นของลูกราศีมีนคือความฝันและจินตนาการ เขาอาจมีเพื่อนในจินตนาการ ชอบวาดภาพ แต่งเรื่อง หรือเล่าเรื่องที่คุณฟังแล้วอาจจะงงๆว่าเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องที่เขาคิดขึ้นมาเอง แต่เชื่อเถอะว่า นี่แหละ คือโลกมหัศจรรย์ที่เขาสร้างขึ้น เพื่อเติมเต็มหัวใจน้อยๆ ของเขาเอง สิ่งที่พ่อแม่ควรเข้าใจคือ เด็กมีนต้องการพื้นที่ปลอดภัยในการฝัน การเล่นและการพักใจ เขาอาจจะไม่ถนัดเรื่องกฎระเบียบที่ตึงเป๊ะ หรือการถูกเร่งรัดให้จริงจังเกินไป เพราะหัวใจของเขาไม่ได้ชอบความกดดัน แต่ชอบการถูกชื่นชมและให้กำลังใจแบบอ่อนโยน กิจกรรมที่เหมาะกับลูกมีนคือ ศิลปะ ดนตรี งานประดิษฐ์ การเล่านิทาน หรืออะไรก็ตามที่ได้ใช้จินตนาการเต็มที่ พ่อแม่ลองเปิดเพลงเพราะๆ เปิดสมุดวาดภาพ หรือพาไปดูงานศิลป์ เด็กมีนจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ ไม่รู้จบ สิ่งที่ต้องระวังคือ เด็กมีนอาจไวต่อคำพูดหรือบรรยากาศรอบตัว ถ้าเจอคำตำหนิแรงๆ หรือสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด เขาอาจปิดใจ ถอยหนี หรือใช้โลกจินตนาการเป็นที่ซ่อน พ่อแม่ควรสื่อสารด้วยคำพูดอ่อนโยน และเปิดโอกาสให้เขาได้อธิบายความรู้สึกของตัวเองเสมอ เรื่องสุขภาพ เด็กมีนมักอ่อนไหวต่อสภาพอากาศง่าย ระบบภูมิคุ้มกันอาจเปราะบางกว่าเด็กคนอื่นๆ จึงควรดูแลเรื่องอาหาร การพักผ่อนให้เพียงพอ และระวังเรื่องภูมิแพ้ หรือโรคหวัดเล็กๆ น้อยๆ อยู่เสมอ เมื่อโตขึ้น ลูกราศีมีนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เปี่ยมด้วยความเห็นใจ มีหัวใจศิลปิน และพร้อมจะดูแลคนอื่นด้วยความรักที่จริงใจ ถ้าเลี้ยงดูด้วยความเข้าใจ เปิดพื้นที่ให้เขาได้ฝัน ได้สร้างสรรค์ และได้พักใจ เขาจะเป็นคนที่เติมเต็มความสุขให้ครอบครัวได้อย่างนุ่มนวลที่สุด และอย่าลืมนะครับ สิ่งที่คุณได้ฟังทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพรวมของลูกราศีมีนตามราศีเกิดเท่านั้น เพราะในทางโหราศาสตร์จริง ๆ แล้ว เด็กแต่ละคนยังมีตำแหน่งดาวเคราะห์อื่น ๆ ในพื้นดวง ที่จะบอกถึงพรสวรรค์ จุดเด่น หรือสิ่งที่ควรดูแลเพิ่มเติม ถ้าอยากรู้จักลูกของคุณให้ลึกกว่านี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยทางไลน์ที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ
และในช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่อยู่กับ Cosmic Read จนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกบ้านเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และพลังงานดีๆ จากจักรวาล สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกๆ ครอบครัวนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากดวงดาวอีกในคลิปหน้า และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ